เมนูจากร้านอาหารที่มาเลเซียวันนี้ มาเสนอเมนู mee goreng mamak เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันก่อนนะครับ ตามด้วยเนื้อไก่กับกระเทียม ตามด้วยแครอทดอกกะหล่ำและมะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วนผักผักกาดขาวกับคะน้านะครับ จากนั้นใส่หมี่เหลืองลงไป ตามด้วยชิลลีบูหรือพริกแห้งปั่นนะครับ ผัดผัดให้ทั่วก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันนะครับ ส่วนเครื่องปรุงน้ำตาลหนึ่งช้อน ชูรสปลายช้อน หรือตามใจชอบเลยก็ได้นะครับ ซอสหอยปลายช้อน ซอสพริกหนึ่งช้อน และน้ำปลาครึ่งช้อนนะครับ และสุดท้ายซีอิ๊วดำ ส่วนซีอิ๊วดำอย่าใส่เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะขม จากนั้นเอาไปผัดเลยนะครับ และอย่าลืมใส่น้ำด้วยนะครับ จากนั้นตามด้วยไข่หนึ่งฟองนะครับ จากนั้นก็ผัดต่อได้เลย เราจะผัดจนไข่ที่เราใส่ตะกี้ จนผัดจนสุกเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูจากร้านอาหารที่ผมทำงานอยู่นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับ หลังจากที่เราผัดมาจนไข่สุกแล้ว ตัดใส่กล่องที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ของ Grab นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ mee goreng mamak ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ